ลักษณะต้นกล้าปาล์มผิดปกติ แปลงอนุบาลหลัก อายุตั้งแต่ แปด เดือนขึ้นไป ลักษณะที่หนึ่ง ใบย่อยไม่คลี่ ใบขนนกไม่คลี่เป็นใบย่อยหรือคลี่บางส่วน ส่วนมากอาการคล้ายปาล์มเป็นหมัน ซึ่งต้นกล้าชนิดนี้จะให้ผลผลิตต่ำมาก ลักษณะของต้นกล้าปาล์มจะมีลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะที่สอง ต้นสูงชะลูดหรือเป็นหมัน ลักษณะทางใบทำมุมแคบตั้งตรงและแข็ง ทางใบล่างทำมุมกว้างกับต้น และต้นสูงชะลูด ต้นกล้าชนิดนี้ให้ผลผลิตต่ำมากนะครับ ลักษณะของต้นสูงชะลูดจะอยู่ประมาณนี้นะครับ มันจะสูงขึ้นข้างบนจะไม่ออกข้างนะครับ ลักษณะที่สาม ใบเกิดใหม่สั้น มองจากด้านบนค่อนข้างเป็นเส้นตรง เกิดจากใบเกิดใหม่สั้นกว่าใบเก่านะครับ ดังนั้นส่วนยอดจะไม่ยืดยาว ทำให้มองเห็นด้านบนเท่ากันนะครับ ลักษณะของ ของต้นใบเกิดใหม่ที่สั้นกว่า ประมาณนี้นะครับ ลักษณะที่สี่ ต้นเล็กแคระแกน ลักษณะต้นเจริญเติบโตและพัฒนาการช้ากว่าปกติ ทำให้ต้นมีขนาดเล็ก แคระแกน ต้นกล้าชนิดนี้จะให้ผลผลิตต่ำมากเช่นกันนะครับ เหมือนกับเหมือนกับทุกสายพันธุ์ที่ไม่สมบูรณ์เลยนะครับ ลักษณะจะแคระแกนจะจะมีความ ไม่สูงนะครับ จะเตี้ยกว่ากว่าต้นที่ปกติ มากเลยครับ ลักษณะที่ห้า ใบขาวซีด ใบขาวซีดเป็นอาการของการไม่มีคลอโรฟิลล์ อาการนี้เกิดจากพันธุกรรม ส่วนใหญ่ แสดงอาการก่อนต้นกล้าปาล์มจะอายุ สี่ เดือนนะครับ ลักษณะก็จะสีอยู่ ประมาณนี้นะครับ ใบจะขาวซีด วิธีการคัดเลือกต้นกล้าปาล์มน้ำมันที่สมบูรณ์นะครับ ข้อหนึ่ง เลือกต้นกล้าปาล์มที่มีอายุ แปดถึงสิบสอง เดือนขึ้นไป สอง ต้นกล้าปาล์มต้องมีลักษณะสมบูรณ์และแข็งแรง สาม ทรงต้นแผ่กว้างไม่สูงชะลูด สี่ โคนต้นมีความอวบ สมบูรณ์และแข็งแรง